สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องอัมพร iceland Channel ค่ะ วันนี้จะมารีวิวต้นไม้ ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ รอพี่เขามารับ รีวิวต้นไม้นะคะ รีวิวต้นไม้ เรียกเชิญชมได้เลยค่ะ นี่นะคะ ต้นไม้ ต้นไม้ของประเทศ iceland ดูหญ้าสวยงามมากนะคะ หญ้า ทางเดิน ทางเดินออกกำลังกายทางนี่นะคะ เวลาต้นไม้ร่วง ต้นไม้ปลิด ยังไม่ถึงหน้าเขานะคะ นี่บ้านเขานะคะ เขาปลูกไว้หน้าบ้าน เราแอบถ่าย ดอกไม้งาม ดอกไม้สวยนะคะ ดอกไม้สวย เขาปลูกดอกไม้สีสวยมากนะคะ อันนี้เขาปลูกไว้หน้าบ้านเขานะคะ พอดีเรามาเจอ ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ดอกไม้สวยงามค่ะ ดอกกูนนะคะ ดอกกูน ดอกกูน ต้นดอกกูนสูงเร่อเลยนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ ดอกไม้ ดอกกูนสวยๆค่ะ อันนี้ที่บ้านเขานะคะ ถ่ายให้ดูค่ะ